มันจะมีเรื่อง แป๊บนึง
ครับ ฮะ
อืมสวยส้มๆอ๋อนี่เท่ากัน
ไม่นิดเดียว
เฮียสูงกว่านิดนึง
อืม
กดได้ยัง
โอ้
ไม่ขาย
เอายังเขายัง
ไม่ไม่พอดีก่อน
ไม่
อ๋อ
โดนปลดไป โดนปลดยศ
โดนปลดยศหนึ่งอัน สามสอง คู่กัน คู่กัน เออ อา ZeeNuNew อ่ะมาคู่กันหนึ่งเรื่องแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
สบายใจครับผม <laughs> เพราะเราอยู่ด้วยกันแบบมานานแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นแบบเรื่อยๆครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าหนูเก่งกว่าอยู่แล้วในเรื่องการแสดง
หืม หืม
เก่งกว่าหนูยอมรับมาเถอะ
หืม ไม่ครับ
แต่ก็รู้สึกสนุกแล้วก็สบายใจที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งครับผม
เหมือนกันครับก็ ห่างหายจากเอ่อการแสดงจริงๆก็มีบ้างประปรายครับที่ผ่านมาแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ
เต็มที่
เต็มที่แบบมากๆใช่ครับเรื่องที่สอง
ใช่เป็นเรื่องที่สองนะหนูเนาะที่แบบจริงจัง
ใช่ครับ
เคมงเคมีหรือความอะไรมันเลย
โอเคอยู่ไหม
โอ้ย
อุ้ยอันนี้ต้องต้องให้ทุกคนดูให้ทุกคนตัดสินไม่รู้ว่า ชอบไหมแต่ก็อยากให้ชอบฮะ
จริงๆแล้วก็ เราก็เป็นของเราอย่างนี้แหละครับ
ใช่อย่างเราก็เป็นเราแบบนี้แหละ
<laughs> ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าเคมีเป็นยังไงครับแต่เราก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออ
ยังเป็นซีนุนิวเหมือนเดิมครับ
กับอืมอย่างเรื่องนี้บทมันมันยังไงครับมันน่าจะห่างกับตัวเราหรืออะไรเยอะ
ใกล้เคียงกับความเป็นตัว ZeeNuNew ไหม
เออ
พลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะหนูเนาะ
ไม่ใกล้ครับ
ไม่ใกล้เลยครับผมแล้วไม่ไกลไกลครับ
ของผมอืมอ่าถ้าของผมก็ จริงๆเอ่อคณิน เขามีแบบสอง character ครับถ้า character ที่เป็นเจ้าชายอันนี้ห่างไกลตัวมากอยู่แล้วแต่ว่า อีก character หนึ่งก็เขาก็เป็นเด็กธรรมดาครับที่โซนๆอันนี้อาจจะมีแบบส่วนที่คล้ายกันบ้างครับ
อืม
ใช่คล้ายกับตัวนุนิวบ้าง อืมแต่ของเฮียน่าจะไม่ค่อย
จริง
เฮียว่าไง
ของผมไกลฮะไกลเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องบุคลิกภาพเรื่ององครักษ์เรารู้สึกว่ามันต้องมี บุคลิกภาพที่ดีแล้วก็แบบว่าทะมัดทะแมงตลอดเวลาแล้วก็คำพูดคำจาชัดถ้อยชัดคำอะไรเงี้ยครับผม ใช่แล้วก็มีบู๊มีกีฬาต่างๆนานาที่ต้องแบบว่าสอนหรือว่าฟันดาบอะไรฮะหรือว่ากีฬาลับๆที่ยังไม่ได้บอก
โอ้
แต่วันนี้เราก็แอบถ่ายไปเรียบร้อยแล้วชุดกีฬา
อืม
อย่างเช่นมีอะไรบ้างนิดนึงได้ไหม
นี่ลองถาม <laughs> อย่างแรกแน่นอนว่ามีมีฟันดาบครับผมเพราะว่าเราก็ได้เรียนฟันดาบมาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็มีบูครับผม
ใช่ครับ
มีขี่ม้า หนูก็อาจจะมีบูนิดนึง
อืม
หรือเปล่า
อืม
แต่มีฟันดาบแน่นอนครับ
อย่างนี้พี่ซีต้องแบบฟิตหุ่นอะไรยังไงยิ่งขึ้นไหมคะ
จริงๆตอนนี้ก็ฟิตฟิตอยู่แล้วครับผมก็อยากแบบว่า อยากผอมอ่ะเอออยากผอมแล้วก็มี
อืม
มีกล้ามมากขึ้นแต่ไม่ได้ใหญ่ครับเพราะรู้สึกว่าไม่ชอบตัวใหญ่เท่าไหร่ ก็พยายาม
เนี่ย
cardio มากขึ้น
อืม
อื
ผมก็จะผอมเหมือนกันครับ
จะผอมครับ
เพราะว่า
หนูพร้อมแล้วครับ
จะมีกล้ามเหรอลูกจะมีกล้าม
เอาผอมกว่านี้อีกครับเพราะว่าชุดฟิตมากเลยเราจะต้องผอมให้ได้แบบว่า
งั้นงั้นแค่งั้นแค่ปัญหาตรงที่ให้เขาทำชุดใหญ่ขึ้นไหม
<laughs> ไม่ได
หนูจะได้ไม่ต้องเหนื่อย้แล้ว
เดี๋ยวมันไม่สวยครับเราต้องแบบผอมให้เวลาใส่ชุดปุ๊บแล้วมันพอดี
อืม โอ้
นี่ไง นอนเลย
โทษครับผม
<laughs> ให้มันพอดีให้มันไม่ฟิตมากครับตอนนี้ยังแอบฟิตนิดนึงหรือเมื่อกี้กินเยอะไม่รู้เหมือนกันครับ
กินเยอะครับ กระซวกกระซวกไป
อ่า
อย่างนี้อย่างเรื่องนี้เราต้องมีเขาเรียกนะต้องตะลุยต้องทรหดอดทนกันเยอะแค่ไหนอ่ะ
ขนาดไหน
ได้อ่านแล้วลูก
โหผมว่า
ผมว่าเหนื่อยกว่านิ่งเฮียเยอะเลยนะครับ
โลใหญ่มันก็ต้องมีแอร์ป่ะหนู
อืม
ก็มีแอร์บ้างมี outdoor บ้าง
เออ
แต่ว่าเหนื่อยกว่านิ่งเฮียแน่นอนอยู่แล้วแหละครับ
ใช่ใช่ผมว่ามันเหนื่อยกว่านิ่งเฮียแน่นอนเนื่องจากชุดรัด
ใช่
แล้วเราก็ต้องอยู่ในภาวะสภาวะ แบบนี้
อันนี้เป็นปัญหาเรื่องชุด
ไม่ขนาดนั้นฮะแต่หมายถึงว่าชุดมันจะหลาย layer ก็จะมีความร้อนแต่เราก็ต้อง
<laughs> ใช่ครับ
อืม
เข้าใจเพราะว่า
อืม
เราก็ต้องแบบว่าอยู่ใน character นั้นใช่
เห็นบอกว่าแบบซีรีส์จะปรับบทมาเยอะมากอะไรพวกเนี้ยเออเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ปรับบทอะไรด้วย
อืมมีปรับเออก็ จริงๆเราก็อ่านนิยายไปพอสมควรแล้วครับแบบรับรู้เนื้อเรื่องไปจนจนเกือบจะจบแล้วแต่ว่าในเอ่อพอมาทำเป็นแบบซีรีส์แล้วอยากให้เนื้อเรื่องมันมีอะไรมากขึ้นมีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าในนิยายครับก็เลยแบบเอามาปรับ ทางทีมก็ปรับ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 อย่างกีฬาก็เพิ่มขึ้นมาครับเพราะรู้สึกว่าถ้ามีอย่างเดียวจริงๆอย่างกีฬาฟันดาบก็เป็นอะไรที่แบบดีดูเท่ แล้วก็เหมาะกับเอ่อ คนในวังมากเลยครับ แต่ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกมันก็จะยิ่งดีเลยแล้วมันก็เท่ด้วยครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนเดาดูว่ากีฬาของชาววังเนี่ย
จะว่า
จะเล่นอะไรกัน
<laughs>
นอกจากขี่ม้าแล้วก็ฟันดาบ
เออ
มาเก็บ
มาเก็บ
โอ้ย
มันก็น่ารักดีฮะเป็น moment ที่น่ารักดี
เออ
โดดยาง
ยังไปเรียนฟันดาบ เรียนฟันดาบเป็นไงทั้งวัน
ไปเรียนฟันดาบ
เล่าให้ฟัง
หนูพูดคำเดียวเลยว่าเรียนฟันดาบเป็นไง
เออเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
โอ้
อู้ว่า
ขาขาหนูจะใหญ่ไหมเนี่ย
กล้าม กล้ามขาใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ
เพราะอะไรทำไมอ่ะอืม
ใช่เพราะว่า
เพราะว่า
ถ้า
จริงๆท่ามันยากมากเลยนะครับฟันดาบแบบจริงๆตอนแรกเอ่อก่อนที่จะเรียนนึกว่าจะเมื่อยแขนอย่างเดียว
เออ
เพราะว่ามันใช้แขน
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อยขามากกว่าเมื่อยแขนอีกครับเพราะว่าเขามีท่าของเขาครับ ใช่มันจะเหมือน squat อยู่ตลอดเวลาซึ่งเราต้องเดินหน้าถอยหลังด้วยท่าที่เหมือน
ใช่ครับผม
squat ตลอดเวลาก็
ใช่
พอแบบเลิกเรียนปุ๊บขาตรงต้นขาคือแข็งมากเลยครับ
แล้วหนูก็ทำนี่เนี่ยดู
ยังไงเออเออ
หนูก็โชว์กล้ามขาเลยนี่
ตบขาตัวเองทีหนึ่ง นี่
ขาใหญ่กว่าเฮียอีกครับ
แต่เรายังยังต้องเรียนต่อไป เรื่อยๆจนกว่าจะ
จริงๆก็เรียนไปหลายหลายครั้งครับบางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายลงครับผมซึ่ง อุ้ย Happy Birthday ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ จริงๆก็มีมีเรียนไปพอสมควรนะครับผมใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องดูว่าทางเขาว่าจะเอาซีนนี้มามากน้อยแค่ไหนครับเพราะถ้าใช้เยอะหรือว่าอะไรเยอะทางภาพเราก็ต้องเรียนเพิ่มเติมนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ชุดฟันดาบมากเพราะว่ามันเท่อยากสกรีนข้างหลังว่าซีพฤกษ์
มีใครไปฟัน อืม
อยากจะเรียนอยากจะเรียนต่อแล้วหนูถามว่าเฮียมีเวลาเหรอ
อ่า ไม่มี
แต่สนุกฮะรู้สึกว่ามันได้ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็รู้สึกแบบสบายชิลๆ
เริ่มชอบไหมคะกับกีฬานี้
จริงๆตอนเล่นสนุกมากเลยนะหนู แต่ตอนที่ซ้อมระหว่างทางอ่ะ
อืม
มันต้องทำซ้ำการทำซ้ำให้เรื่อยเรื่อยๆแล้วใช้ไหวพริบในการจำเลขโดดเข้าโดดออกหรือการลันช์อะไรเงี้ยมันเหนื่อยมากมันแบบ ทรมานแบบ
อืม
ทรมานจริง <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงแต่ทรมาน
แสดงว่าเรื่องนี้เราได้หลายอย่าง
แต่ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างมากๆฮะที่สำคัญเราไม่เสียตังค์เนาะ
อืม
เรียนฟรี
ไม่เสียครับ เสียแต่แรงครับ
เสียแต่แรงเราได้เรียนฟรีได้ skill มาครับ
แล้วคือเป็นซีรีส์ที่เล่นกีฬาเยอะ แต่ว่านักแสดงก็ชอบเล่นกีฬามากเลยครับ
ดีแล้วหนูจะ อันนี้หนูพูดประชดอยู่เหมือนเฮียเล่นแต่หนูไม่เล่นเลย
<laughs> นักกีฬาคนเอ้ยไม่ใช่นักกีฬานักแสดงคนนี้ชอบเล่นกีฬามากเลยครับเราผมเล่น เออก็คนนี้แหละครับ <laughs> คนนี้ไม่เล่นครับ <laughs> NuNew ไม่เล่นกีฬานะครับแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เล่นกีฬาเยอะมากเลยครับก็ได้แล้วออกกำลังกายครับฟิตฟิต
ฟิตปัง
มาแล้วออร่า
มากที่สุด
ชอบกีฬาอะไรมากที่สุดล่ะครับ ชอบกีฬาอะไรมากที่สุดล่ะครับ
ใช่แต่ที่เล่นเล่นมาทั้งหมด
อืม
เอ้ย <laughs> หลอกถามไปแล้วเนี่ย ชอบอะไรมากที่สุดก็ชอบหมดเลยครับ
นี
<laughs> ถ้าถ้าตอบว่าชอบฟันดาบก็เอมก็ชอบนิดชอบอยู่ก็ได้ครับ
่ แปลว่าไม่ชอบหนูชอบกิน
<laughs> แต่มันเหนื่อยอะ
แล้วดูเป็นซีนองครักษ์ต้องแบบปกป้องจะมีต้องมีแบบอะไรนะ อุ้มเอิบอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อุ้ยจริงๆเราต้องรอดูฮะในซีนครับผมแต่ผมคิดว่ามันก็ต้อง มีฮะชลันอาจจะบาดเจ็บก็ได้ บาดเจ็บแล้วหนูอาจจะต้องอุ้มเฮียไปนี่อาจจะต้องอุ้มเฮียไปก็ได้
โห หนักอ่ะ หนูอุ้มเฮียทุ่มใส่ม้าเลยแล้วก็ให้ไปเลยครับ
ทุ่มใส่ม้าเหรอ
ใช่แบะอ๋อทุ่มใส่ม้าให้ม้าไปเลย
เป็นองครักษ์ที่ดูลำบากนะฮะเรื่องนี้
ซึ่งเฮียเดี๋ยวก็จะขึ้นสลิงแล้วก็อุ้มน้องกลับเหมือนกัน
ฮะ
มันเป็นแนวจีนเลยฮะ
<laughs>
เออใช่
เอ็กซ์เป็นจีน
ข้ามฟ้า
อ๋อเราบินข้ามฟ้าไปเลยเหรอ
ข้ามฟ้าคือบินบินข้ามไปถ่ายฮะ เราถ่ายบนพื้น
จินตนาการ
<laughs>
แล้วอย่างเซนสีม้าเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยผมชอบมากผมชอบมากจริงๆเคยบอกหนูไปแล้วก็อย่าง สัตว์เลี้ยงอย่างที่สองคือที่จะเลี้ยงคือเลี้ยงม้าฮะเพราะผมเป็นทาสหมา
อืม อ๋อ
ผมอยากเปิดคอกมาแล้วก็ซื้อม้ามาไปทุกครั้งก็จะถามว่าม้านิสัยเป็นยังไงอะไรยังไง พ่อพันธุ์เป็นไงอะไรเงี้ยตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
โอ้แสดงว่าพี่ซีก็คือวางแผนไว้แล้วว่าถ้ามีโอกาสจะเลี้ยงเลย
ชอบ ใช่แล้วก็หมายถึงว่าก็ไปขี่ทัวร์อะไรที่เขาใหญ่อะไรเงี้ยที่เขาไปกันนะฮะ
โอ้
แต่ต้องเก่งก่อนฮะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
ฝากฝากฝากจ้ะ ซีรีส์เรื่องนี้ ที่ไหน
<laughs>
แฟนๆแบบตั้งหน้าตั้งตา
อยากให้ทุกคนเห็นสีหน้าพี่เขามากเลยตอนนั้นน่ะ
ออนด้วยออนเลย
<laughs>
เออ
อ่ะทุกคนทุกคนรอรอเนาะ
ทุกคนรอในเรื่องนี้
ครับก็ฝากซีรีส์เลยครับซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับหรือว่า
ฝาก
thenextprince ครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับเจ้าชายแล้วก็องครักษ์นะครับแล้วก็การเอ่อการที่จะมาปฏิวัติอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ
ครับ
ความสัมพันธ์ของพวกเราแล้วก็เรื่องราวอื่นๆด้วยครับเรื่องราวเข้มข้นแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับจะ on air ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับแล้วก็ทางแพลตฟอร์มอื่นๆก็ฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดออกมาด้วยครับ
ครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนที่รอเรื่องนี้มาตลอดเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับผมสามารถคอมเมนต์ติชมได้แบบน่ารักน่ารักนะครับผมคุยกันได้อยู่ตลอดเวลานะครับผมเดี๋ยวจบนี้ก็จะไปอ่านแท็กไม่รู้ว่าถึง หนึ่ง เอ็ม ยังหนูเมื่อกี้เราพูดไปต้องถึง หนึ่ง เอ็ม ตอนนี้ ห้าร้อย เค แล้ว นะฮะก็อยากให้ติดตามเรื่อง thenextprince นะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น เรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเราทั้งสองคนด้วยแล้วก็ศักยภาพการแสดงด้วยก็จะทำให้ออกมาให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็เชื่อว่า ต้องสนุกแน่นอนเพราะว่าในตัวนิยายกับตัวซีรีส์นะครับผมมีความที่แตกต่างกันในตัวเรื่องก็จะมีในซีรีส์ก็จะมีมิติมากขึ้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อืม
โอเคเนาะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ กล้องพ่อกล้องพ่อ